กลับมาเมาส์กันต่อเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย รายการที่จะทำให้ชีวิตรักในครอบครัวของคุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วสามีก็จะรักคุณมากขึ้นค่ะอืม
เอาเป็นว่าเรามาคุยกันต่อ
ค่ะ
นะประเด็นอันนี้เรื่องของสามีที่ชอบเมาเมากันเนี่ยคุณจ๋าก็ข้องใจว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนักหนา
เออคุยเรื่องอะไรกันมากที่สุดอันนี้หนูก็ข้องใจเหมือนกันเนาะ
ให้เดาไหม
ให้เดา
เราไม่ได้นั่งอยู่นั้นรู้แต่ได้ยินเสียงหัวเราะคลืนๆพี่ว่าคุยเรื่องสัปดน
ใช่ ค่ะ
พูดกว้างไว้เลยว่าสัปดีสีประดนเคยได้ยินไหม
เอออันนี้จริงอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
โบราณมากนะสัปดีสีประดน
เพราะเวลาเราลงไปนั่งนั่นแหมชอบคุยกันเรื่องอะไรนะเรื่องเออ เออไปเล่นยิงปืนเรื่องแบบกีฬาเรื่องถ้าเรานั่งอยู่นี่แหมดูล้อหล่อสนุกสนานกันนะ
ถ้าเรานั่งอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่อยู่หัวเราะกิ๊ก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 แก่หนุ่มเท่ากันหมด
พี่ว่า แล้วพี่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะคุยคล้ายกันไหม
ผู้หญิงจะเบากว่า แต่ผู้หญิงด้วยความเป็นผู้หญิงพี่ว่านะผู้หญิงจะไม่ค่อยคุยเรื่องผู้ชายนอกจากเมาส์แฟน
ของหนู หนูนินทาเป็นสนุกเลยนินทาสามีนี่เป็นงาน
อันนินทาสามีก็นินทาบ้าง
เมนคอร์ส
นินทาบ้างเอองั้นเราเปิดประเด็นกันดีกว่าในวันนี้นะคะผู้หญิงกับผู้ชายจะคุยเหมือนกันไหมเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาคุยวันนี้หัวข้อของเราคือ
ค่ะ เรื่องเมาลับหลังแฟนอันนี้เป็นเรื่องของเราสองคนที่เป็นส่วนน้อย
เรื่องเมาส์ลับหลังแฟน ค่ะ
ลองดูสถิติของส่วนมากกันนะคะพี่ว่ามีอะไรกันบ้าง
เอาตามสถิติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมข้อแรก
ผู้ชาย มักจะเมาลับหลังนะคะเวลาที่ผู้หญิงไม่อยู่เรื่องแรกที่เป็นเรื่องเด่นสุดก็คือ เรื่องเซ็กส์ค่ะอืม
ผู้ชายชอบเมาเรื่องเซ็กส์
ใช่ผู้หญิงบางคนได้ยินแล้วเราได้ยินเราตกใจอุ้ยว้ายตายทำไมแบบนี้ทำไม
แล้วแล้วสัปดนด้วยเนาะ
ใช่
ไปเมากันที่ไหนอะร้านอาหารอะไรเงี้ย
เขาก็เมาส์กันอยู่ในแก๊งก๊วนเพื่อนเขาอย่างเงี้ย
แกงกวนเออ
ส่วนใหญ่พวกนี้แต่ว่านะผู้ชายดีๆจะไม่เมาส์ผู้หญิงที่เขารัก ในเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เขาจะเมาส์ในเรื่องเบี้ยบ้ายรายทางที่เขาไปเก็บกินตามที่ต่างๆวิธีการว่ายังไงหรือว่าแม่คนนั้นชื่นชมเขาว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปเที่ยวมาเออ ถ้าเจ้าชู้เนี่ยจะเมามากเลยนะ
อืม
แต่ถ้าไม่เจ้าชู้จะพูดไหม
ไม่พูดแต่หนูเห็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเจ้าชู้หนูเคยเจอนะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยไม่เมานะ
เรื่องเรื่องกับเป็นอะไรกับใครก็ไม่เมา
ไม่เมาหนูว่าน่ารักมาก
โอ้ใช่พี่ว่าพี่ว่าคนดีๆไม่ควรจะเมาแต่มันมีข้อแม้นะ
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไปเที่ยวแล้วไปซื้อบริการเขาอาจจะพูดบ้างแต่ไม่ได้เมาเรื่องผู้หญิงอาจจะเมาเรื่องตรงกลางเรื่องกลางๆว่าเออนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ อ่าใช่ เหมือนกับการไปจัดเขาเรียกอะไรนะสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องนี้เวลาเหมือนว่าอ่าน
ใครใครใครจัด
พวกผู้ชายไงฮะเหมือนว่าเวลาเราได้อ่านคอลัมน์เกี่ยวกับปรึกษาปัญหาเพศอ่ะเขาก็ตามไปสัมมนากันในหมู่ก๊วนเพื่อนเขาไง
อ่า อ๋อ
เขาก็คุยกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งไม่ได้ว่าเป็นพิษเป็นภัยหรือน่ากลัวอะไรนักหนานะคะก็เป็นเป็นธรรมชาติปกติที่เขาก็แสดงออก
อืม เออ เออเออ
อย่างที่บอกว่าหนุ่มๆก็เป็นเพศที่ออกล่า
เออ
เขาจะต้องมาเล่าว่าเขาล่าอะไรได้บ้าง
เออเอาว่าเรื่องเซ็กส์เนี่ยเป็นเรื่องอันดับต้นๆเลยสำหรับผู้ชายที่ชอบคุยกันเมาส์กันในกลุ่มนะคะข้อที่สองอันนี้ก็เป็นสถิติเหมือนกันผู้ชายมักจะคุยเรื่องที่ทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับแฟนหรือภรรยาอยู่
ค่ะ อืม
เพราะงั้นผู้ชายเรื่องนี้ไม่ต่างจากผู้หญิงเลยเวลามีปัญหาก็อยากจะหาคนคุยหาคนปรึกษาด้วยแต่แต่แต่พี่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นเรื่องนี้เขามีปัญหากับแฟนนะหรือภรรยานะเขาจะไปคุยกับเพื่อนผู้ชายสองคนทั้งกลุ่ม
ค่ะ ไม่
ฮากันคลืนเนี่ย
ไม่
เจ็ดแปดคนห้าคนสิบคนเนี่ยไม่น่าจะคุยเรื่องทะเลาะ
อืม
กับแฟนนะฮะอันนี้อาจจะเป็นกวนเล็กๆก็จะคุยกันหรือว่าอาจจะ เมียเป็นอะไรไม่รู้แฟนเป็นอะไรมันทำไมเขาทำไมนิสัยเอาแต่ใจตัวเองหรืออยากจะมีอะไรด้วยไม่ยอมมีไม่รู้เป็นอะไรเออ
แลกเปลี่ยนกัน
หรือใช้จ่ายเงินมากมายเออภรรยาเราทำไมใช้เงินเยอะทำไมช้อปปิ้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยหรือติดเพื่อนมากเขาก็จะมาเล่า
อืม ค่ะ อื
ให้เพื่อนในกลุ่มฟังเพื่อเป็นการถกเถียงหรือเป็นการขอไอเดียหรือเป็นการแก้ปัญหาคิดว่าเป็นทุกคนเหรอ
ม มันก็ไม่แน่แต่ว่าเขาก็จะเล่าในในจุดที่เขาไว้ใจว่าเอ้ยแฟนเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ นี่เราเราเรามาถามเราลองมานึกถึงสามีเราท็อปว่าแฟนจะจะไปถามอะไรอย่างนี้กับเพื่อนไหม
หนูว่ามีแต่หนูก็ถามเพื่อนผู้ชายว่าแกทำอย่างเงี้ยไม่รักเมียเหรอทำไมถึงทำแบบนี้
เหรอ
เขาบอกว่าเขารักรักมากแล้วเกรงใจแล้วก็แบบอะไรด้วยแต่ว่ามันอดไม่ได้นิสัยผู้ชายมันก็จะมีบ้าง
โอ้อันนี้แต่ผู้ชายเป็นอย่างนี้หมดแต่ว่าถ้า
เป็นแบบนี้
บางคนอาจจะไม่ถามหรือเก็บไว้คนเดียวแต่พี่ว่าแฟนพี่ไม่เป็น
โอ้
แฟนพี่ไม่ไม่ถาม
อืม
ถ้าเขาจะมีปัญหาบ้างเขาอาจจะเก็บไว้เองนะเพราะว่าเขารู้ว่าเพื่อนเพื่อนเขากลัวพี่ทุกคน
ใช่ ไม่แล้วลักษณะผู้ชายไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะ
บางคนเขาก็จะคิดแก้ปัญหาด้วยผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
เออ
คือคือลักษณะของเขาอะนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มามันฟูมฟายเหมือนผู้หญิง
เออ เออ ไม่ฟูมฟาย
หนูเนี่ยจะชอบไปฟูมฟายกับเพื่อน แล้วเดี๋ยวก็จบเหมือนได้ระบาย
เออเออ
ผู้หญิงชอบระบายผู้ชายก็ชอบเก็บเอาไว้แล้วก็
เออ
แก้ปัญหาแก้ปัญหาเขาใช้เหตุใช้ผลผู้หญิงก็ใช้อารมณ์เยอะ
เออเพราะงั้นน้ำหนักในข้อสองเรื่องมีปัญหากับแฟนหรือกับภรรยาเนี่ยพี่ว่าน้อยกว่าเมาเรื่องเซ็กส์ขำกว่ามันกว่าเออนะ
ใช่ อ๋อ ข้อต่อมาค่ะเรื่องผู้หญิงอื่น
ผู้หญิงอื่นใช่
อืม
ผู้ชายอาจจะเมาแต่แต่แต่มันมีข้อสังเกตนี่นะสมมุติในกวนเนี่ยห้าคนผู้ชายนะแล้วห้าคนเนี่ยรู้จักเราซึ่งเป็นเมีย
ค่ะ
เขาอาจจะไม่กล้าเล่าเรื่องผู้หญิงอื่นหรือจะช่วยกันเก็บความลับ
นี่มันมีพวกนี้ไม่งั้นจะมีแก๊งพ่อปลาไหลเหรอ
อ๋อทำเป็นกิ๊กกัก
เขาก็จะเป็นกวนของเขาต้องช่วยกันเก็บใช่ ต้องเป็นแบบว่าช่วยกันเก็บให้มันได้เต็มที่แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าอย่างเงี้ยเขามักจะแบ่งเซตมาอย่างห้าคนอาจจะมี buddy อยู่คนที่คอยรู้กำความลับ
ที่รู้มากหน่อยรู้มากหน่อย
เพราะมันเป็นเรื่องของกิ๊กเรื่องของผู้หญิงอื่นบางทีหนุ่มๆนี่นะเขามีปัญหาเขาอยากจะสลัดกิ๊ก
อืม เหรอแล้วทำไง
จะเอานางนี่มันออกไปจากชีวิตได้ยังไงก็แบบจะไปเล่าโจงครึ่มปรึกษาภรรยาเขาไม่ได้
ไม่ได้สิบ้านแตก
ภรรยาถลกหนังศีรษะก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปปรึกษาเพื่อน
อืม
อืมเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นประเด็นที่คุณผู้หญิงอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมพอเรากลับเข้ามามันเปลี่ยนไปอีกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คุยเรื่องผู้หญิงอื่นอยู่ค่ะ
ใช่น่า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 จะเป็นแต่นี่อีกอันหนึ่งที่เป็นตั้งข้อสังเกตไว้นิดนะว่า ถ้าเพื่อนเนี่ยช่วยกันพาให้เราเนี่ย ไปยุ่งกับคนโน้นคนนี้เนี่ยไอ้เพื่อนคนนั้นต้องระวังนะ
อืม
เขาเรียกว่าพาไปเสีย
จริง
พาไปหาผู้หญิงอื่นพาไปหากิ๊ก
คุณผู้ชายอย่าไปคบนะคะสามีฉันด้วยอย่าไปคบ
อืมเชื่อไหมว่าพี่พี่มีอยู่คนหนึ่งนะนานแล้วตอนนั้นพี่แต่งงานใหม่ๆคนเนี้ยนำพาไปหากิ๊กกักอะไรแฟนแฟนเราก็เป็นคนสามีเราก็เป็นคนใจอ่อน
ค่ะ
มีโอ้โหตอนนั้นโอ้โหพี่จำได้ว่าน่าจะยี่สิบปีที่แล้วแล้วเชื่อไหมว่าผู้ชายที่เป็นเพื่อนที่นำพาไปเนี่ยจนบัดนี้ยังค้างอยู่ในกะโหลกแล้วเราจะเกลียดเขาเลย
ใช่
เกลียดเลยนะพอเจอปุ๊บ
ใช่ ก็มันทำร้ายเรานะพี่
เออ เจอปุ๊บแล้วผู้หญิงก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะแบบอาจจะเป็น เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเชื่อไหมมันจำจนวันตายว่าไอ้นี่มาอีกแล้ว
จริงก็ไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกไม่ควรทำอ่ะ
เออเออเออมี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 แบบนี้นะอันนั้นก็คือเมาส์เรื่องผู้หญิงคนอื่นซึ่งก็เมาส์เยอะ
อืม เนาะ ใช่ค่ะ
ข้อต่อไปข้อสี่เรื่องของตัวเองเรื่องตัวเองที่ว่าเนี่ยนะจริงๆมันมีมากมายคนเราเวลามันมีปัญหามันอยากจะได้คำตอบเพื่อเอ่อคุยกับคนอื่นเพื่อหาทางแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยนะบางครั้งก็อาจจะเล่าเพื่อเป็นการระบายหน่อยว่าเออตัวไปเจอเรื่องอะไรบ้างแล้วบางทีบางเรื่องเนี่ยไม่อยากให้แฟนหรือภรรยารับรู้เขาก็จะต้องเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนมากกว่าอย่างเช่นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเพราะงั้นเราต้องสังเกตว่าสามีเรา
ค่ะ
สนิทกับใครมากที่สุด
อืม
ต้องเกาะไว้ให้ดีไอ้ตัวนั้นน่ะรู้ความลับเยอะ
ต้องเอาคนนั้นมาเป็นเพื่อนเราให้ได้เขาสนิทกับเราแล้วเขาจะรู้สึกว่าเวลาสามีเราจะไปทำเรื่องไม่ดีเนี่ยก็เอ้ยอย่าเลยแบบเพราะเขาก็ต้องรักเราเกรงใจเรา
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะงั้นเราต้องเข้าทางนั้นให้ดีๆนะคะ
เพราะนั้นตรงเนี้ย ใช่ใช่
เพราะงั้นก็จะมีหลายเรื่องอย่างเช่นอย่างที่บอกเรื่องปัญหาส่วนตัวซึ่งเขาอาจจะไม่อยากให้แฟนหรือผู้หญิงหรือฝ่ายหญิงเนี่ยรับรู้ก็เลยปรึกษาเพื่อนมากกว่ากลัวว่าเมียจะต้องมากุ้มใจด้วย
เช่น สุขภาพ ในเรื่องอย่างว่า สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
ถามถามถามเอ่อถามเพื่อนแล้วจะได้ประโยชน์ไหม
เอาอาจจะให้เพื่อนแนะนำว่าควรจะต้องทำยังไงดี
เหรอเฮ้ยเรื่องนี้บอกเมียไม่ได้นะบอกเมียแล้วตายตายเป็นตายเลยนะเออ
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันก็จะมีหรือแบบเป็นเรื่องที่ที่ส่วนตัวจริงๆไม่รู้จะอธิบายให้ภรรยาฟังได้ยังไงอะ
แต่เราจะเราจะปรึกษาเพื่อนไหม
ไอ้เรื่องอย่างนี้
ผู้หญิง
เราไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้
<laughs> ใช่ ผู้หญิงมันไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้หรอกมีแต่ผู้ชาย
ว่าไงก็ว่า ว่าไงก็ว่าตามกัน
ว่าไงก็ว่าตามกัน <laughs> เออผู้หญิงนี่มันเป็นช่างเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีว่าไงก็ว่าตามกัน
เนาะ ใช่มันอดทน
นะอ่ะอีกข้อหนึ่งเรื่องอะไรที่ชอบพูดกันในวงเหลือเกิน
ผู้ชายผู้ชายก็ต้องคุยเรื่องงาน
เรื่องงาน
ใช่ ยิ่งผู้ชายเนี่ยนะคะที่ประสบความสำเร็จในการทำงานนะไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนแต่ว่าถ้าเกิดงานเขาเป็นที่ยอมรับหรือว่างานมั่นคงงานแล้วทำแล้วเขารู้สึกมีความสุขภาคภูมิใจเขาจะคุยไม่หยุด
แต่พี่ส่วนมากจะคุยกับพี่นะ
อืม
สามีพี่มักจะคุยกับพี่คุยกันตอนทานข้าวเราก็รับฟังเออให้ข้อไอเดีย
อ๋อ นี่ไง
เออแต่ไม่ไปไปแจ๋ใฝ่รู้สารแหน่ ชี้แนะมากแต่รับฟังดี
อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าสามีเขาประสบความสำเร็จเขาจะคุยเรื่องนี้แต่ก็จะมีบางคนที่เขาอาจจะอึดอัดเรื่องงานแล้วมีความเครียด
อื
มีปัญหากับงานไม่อยากจะเอาความทุกข์มาทิ้งที่ภรรยาก็ไป้เมาส์กับเพื่อนก็มี
ม โอ ก็ต้องเมาส์กับเพื่อนแต่เพื่อนคนนั้นก็ยังย้ำอยู่นะว่าเพื่อนคนนั้นก็ต้องเป็นคนดี
ใช
แล้วก็รักเราจริงๆรักเพื่อนจริงๆนะก็จะปรึกษาได้เป็นอย่างดีอีกเรื่องที่ชอบเมาส์อันนี้ผู้ชายแล้วโดยเฉพาะหนุ่มๆวัยยี่สิบอัพหรือกำลังจะยี่สิบ
่ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเกินสามสิบเรื่องกีฬากีฬานี่โอ้โหเมาส์อุ้ยบอลเมื่อคืนเป็นยังไงแหมมันสนุกเหลือเกินได้พนงพนันซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีนะก็จะมีเรื่องบอลเรื่องอะไรพอรุ่นดิฉันก็คุยเรื่องกอล์ฟแหละโหเล่นกอล์ฟแบบดีไม้รุ่นนั้นเป็นยังไงเออ driver ดีเออ
หลุมละกี่ตังค์ ไปกินมาหลุมละกี่ตังค์
ห้าสิบบาทเล่นกันเกือบตายได้หกร้อยแม่
<laughs> แหมบอกราคาซะอีก
เออ อะไรอย่างนี้
แหมเขาก็มองดูนี่กวนไฮโซโอ้ยคุณมายุราหลุมละห้าสิบ
ห้าสิบ ดิฉันมีเรื่องเล่าขำอยู่อันหนึ่ง
ค่ะ
ท่านเป็นรัฐมนตรีสนามกอล์ฟเนี่ยนะเขาจะดีไซน์มามันเนื่องจากมันอยู่กลางเมืองเขาก็ทำให้ที่กรีนอ่ะบนกรีนอ่ะเวลา on green แล้วมันก็จะเชื่อมกันซึ่งจริงๆมันจะไม่ค่อยมีสนามที่กรีนมันจะอยู่ติดกัน
ค่ะ
พัดลงหลุม กำลังกรีดขึ้นมาทีเดียวด้านข้างดิฉันรัฐมนตรีเก่าปัจจุบันท่านก็อายุเยอะแล้วเขาว่าเสียไปสามแสนเนี่ยได้ยินเสียงดิฉันเออ
ตกใจเสียงกรี๊ด
เราเป็นคนเล่นกอล์ฟเฮฮาไงกำลังพัดลงเฮ้ ขึ้นมาแกก็กำลังจะพัดด้วยแกก็สะดุ้งสะดุ้งปุ๊บพอสะดุ้งปุ๊บกอล์ฟเนี่ยนะเวลาพัดเนี่ยพอมันต้องนิ่งเขาบอกให้ดูปีกหมวกเวลาเราจะพัดเนี่ยก้มลงไปเงี้ยถ้าหัวเราโยกนิดหนึ่งลายมันจะเปลี่ยนก็จะอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมพอมันแฉลบไปปุ๊บหลุมมันเป็นอย่างงี้มันวิ่งออกฟุ๊บ
อื ม
ฟาดไปสามแสน
คุณมยุรากรี๊ดรัฐมนตรีแกว่ง
กรี๊ดทีเดียว <laughs> ฟาดไปสามแสนปัจจุบันชื่อชื่อพยางค์เดียวแล้วทำไมรู้ไหมมารู้ทีหลังพอขึ้นไปทานอาหารบนคลับเฮาส์ถึงได้รู้บอกคุณตั๊กคุณตั๊ก
ค่ะ
คุณตั๊กกรี๊ดทีเดียวเสียไปสามแสนเราก็แบบ guilty
โถอย่าไป guilty มันเขาไม่ควรจะมาบอกคุณตั๊กค่ะ
เอ อ ไม่กรีนมันติดกันไงปกติก็มันจะไม่ค่อยมีหรอกติดกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องกีฬาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ชายมักจะสนทนาอย่างพี่เวลาไปเล่นพี่ก็จะคุยกันแต่เรื่องกอล์ฟแต่พักนี้ชักมีแทรกการเมือง
ว่าบอกทำไมอืม เรา อืม <laughs> ไม่แต่ต้องบอกว่าเรื่องกีฬาและส่วนใหญ่ผู้ชายจะคุยในเรื่องที่เป็นกีฬาที่ตัวเองไม่ได้เล่นแต่ตัวเองได้ลุ้นอย่างบอลเนาะพี่เนาะ
อืม เอาบอลใช่ดูบอลเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยมีแข่ง
อย่างอะไรต่างๆ ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกผู้ชายแล้วคุยเรื่องเข้าห้องยิมอยู่เป็นประจำระวังนะคะ
เหรอ
ตัวบางทีผู้ชายไปเล่นโยคะก็น่าแปลกใจ
เออ <laughs> ใช่ใช่อ๋องั้นสามีนี่เชื่อขนมกินได้พอไล่เข้ายิมทีไรแกไปเดินจากจอกแจกจอกแจกแป๊บเดียวไม่เอาแล้วเบื่อ
เห็นไหม
ไม่ยอมอยู่ไม่ยอมอยู่ในห้องยิมเลยอืม
อืม ค่ะ แหมครบแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่หัวข้อเด่นๆที่ผู้ชายชอบคุยกันนะคะแต่บางเรื่องนะไม่รู้ก็สบายใจ
อืม
รู้ไปก็ใจเสียเพราะฉะนั้นนะคะเกิดเขาไม่ได้บอกเราอย่าไปมองในแง่ลบนะคะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงแค่ไม่อยากให้เรากลุ้มใจมากกว่า
ใช่ เออ อืมอืมบางเรื่องเราก็ไม่ต้องรู้นะอ้าว
จริง
บางเรื่องเขาก็อยากที่จะเลือกที่จะคุยกับเพื่อนเขาไม่อยากจะคุยกับเราแล้วก็ปัญหาเอ่อหรือความคิดของผู้ชายส่วนใหญ่นะจริงๆแล้วบางเรื่องเนี่ยเราไม่รู้ ก็ดีเหมือนกัน ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าผู้หญิงเวลาเขาจับกลุ่มคุยกันเนี่ย เชื่อว่าคุณอยากรู้เราเนี่ยรู้แล้ว เพราะเราก็มีกลุ่มของเราเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูนะว่าผู้ชายจับกลุ่มเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ผู้หญิงจับกลุ่มเนี่ยจะคุยเรื่องอะไร คุยในเรื่องที่คล้ายๆเรื่องของผู้ชายหรือเปล่านะสักครู่ช่วงหน้าค่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องผู้ชายค่ะ เพราะว่าเวลาที่เห็นผู้ชายเดินมาถามว่าเอ้ยคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอุ้ยคู่นี้จะเป็นเกย์ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องคนอื่นอะแบบคนที่เขาสวยฝ่าทำไมเขาสวยอะไรอย่างงี้
ก็จะเมาท์เรื่องผู้ชายอย่างเวลาเดินเจอคนหล่อๆเดินมาเฮ้ยคนนี้หล่อนะอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้ดูแบบว่าแต่งตัวไม่ไม่เหมาะไม่สมไม่ไม่สมกับตัวเองก็จะบอกว่าเออเฮ้ยคนนี้มันแต่งตัวแบบไม่เข้าท่านะอะไรเงี้ยคือมันมันน่าจะส่องกระจกบ้างว่าเออแต่งตัวแนวไหนเข้ากับตัวเองไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คำคมคารมเมีย
มือปล่อยไป ใจยึดติดชีวิตก็ไม่มีความสุขค่ะ
การทำใจจากการเลิกกับใครสักคนเป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่ถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับชีวิตเขา ชีวิตของเราเองเนี่ยแหละค่ะจะไม่มีความสุข ฉะนั้นเลิกยึดติดและมองหาสิ่งใหม่ที่เข้ามาจะดีกว่านะคะ
มันมันจะมีช็อตไหนเจอรู้ไหมพี่จัดเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าเอ๊ะมันอะไรอ้าวมันมีอยู่สองหลอด <laughs>